สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้าน by หนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้าน by หนูสุนะคะ มาใน EP ที่ 415 ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยนะคะ เนาะรายการแรกกันเลย รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้อสีออกเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อสีออกสีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ ปี 2503 เนื้อสีออกเงินเงินนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง สภาพเคยผ่านการใช้มาบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงหูห่วงนะคะ มีบ่าแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 1 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงเก่าๆแห้งๆนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อแห้งผิวแห้งนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 ค่ะ 300 บาทมวลสารเห็นชัดเจนเลยนะคะ รายการที่ 2 300 บาท เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะ สวยเดิมนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแห้งๆเก่าๆเลยค่ะ เนื้อสีผิวแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 3 300 บาทค่ะ รายการที่ 3 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์นะคะ รายการนี้ รายการที่ 4 300 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่ 4 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะคาบกุคาบเก่าองค์นี้นะคะ จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดีแบบนี้ คาบกุคาบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนี่ยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 5 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยๆเก่าๆเลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้รายการที่ 6 นะคะ300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 6 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 รายการที่ 7 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเป็นปี 2469 นะคะ เหรียญสภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้รายการที่ 7 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ สวยเดิมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ เนี่ยนะคะ โอ้เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมปี 2484 นะคะ สวยๆเดิมๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 9 300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่มได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 9 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 10 300 บาท เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ 300 บาท รายการที่ 10 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี 82 เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าไม่มีห่วง เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญปี 82 เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าไม่มีห่วงค่ะ ขอบเหรียญสวยค่ะ ขอบเหรียญเนี่ยนะ ขอบเหรียญสวยแบบนี้เลยนะคะ ขอบเหรียญสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหรียญสวยๆนะคะ หน้าตาท่านชัดเจน รายการนี้รายการที่ 11 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย มีรอยจานยันที่ด้านหลังค่ะ สวยเดิมสภาพดีสภาพเก่า เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีสภาพเก่านะคะ รายการนี้รายการที่ 12 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะพระรอดเนื้อดินเก่าๆแห้งๆนะคะ เดิมๆนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะพระรอดเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆเนื้อเดิมๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมา รายการนี้รายการที่ 13 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญหล่อเนื้อชินนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อชินนะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เป็นเนื้อชินพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เก่าๆมันๆเลยนะคะ องค์นี้ เก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ เก่าๆแห้งๆ รายการนี้รายการที่ 14 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะดำๆเก่าๆค่ะคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะ เก่าๆดำๆนะคะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ ด้านหลังสวยเดิมนะคะ สภาพดี เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนมาได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รูปหล่อเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณรูปหล่อเก่าๆเนื้อเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้รายการที่ 16 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าสภาพใช้ค่ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี 2470 สภาพเก่าสภาพผ่านการใช้งานมา ขอบข้างสวยๆนะคะ ดูดีแบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่ 17 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 18 เป็นพระสมเด็จวัดเกตค่ะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย สภาพเก่าเลยนะคะ องค์นี้เนื้อผงแห้งๆ รายการนี้รายการที่ 18 ค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 พระสมเด็จวัดเกตนะคะ ไม่ทราบกุ 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นเหรียญหน้าจีนเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหน้าจีนนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สภาพดี เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย เหรียญเก่าๆ รายการนี้รายการที่ 19 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 เหรียญหน้าจีนนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ <coughs> เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเก่าๆเนื้อโลหะแห้งๆนะคะ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆเห็นตามซอกชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้รายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 21 รายการที่ 21 แล้วนะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตัวเหรียญเป็นปี 2466 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีเลยนะคะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นพระเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะดูความแห้งนะคะ เนื้อสวยค่ะ เนื้อสวย 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูป ตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ งบน้ำอ้อยเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีเนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้รายการที่ 23 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกตโค้งเนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกตโค้งแบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆ เนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้รายการที่ 24 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ เหรียญสวยสภาพดี ตัวเหรียญเป็นปี 2518 ค่ะ เนี่ยนะคะ <coughs> เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นปี 2518 ค่ะ สวยเดิม รายการนี้นะคะ รายการที่ 25 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าๆแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้สวยเดิมนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้นะคะ องค์นี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มาค่ะ รายการนี้รายการที่ 26 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 27 เป็นเหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนื้อทองแดงรมดำเนี่ยนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย รายการที่ 27 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ <coughs> เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้ค่ะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้ รายการที่ 28 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่ 28 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการเซตแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มเซตที่ 1 กันเนาะเนี่ยนะคะ เซตที่ 1 ค่ะ รายการเซตที่ 1 องค์ละ 500 บาทนะคะ รายการเซตที่ 1 เริ่มจากนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ มีเบ้าติดมาแบบนี้เลยนะคะ มีเบ้าด้วย หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ มีเบ้ามาแบบนี้เลย เดิมๆค่ะ เดิมๆเก่าๆนะคะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลย 500 บาทค่ะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กค่ะ เก่าๆสภาพใช้ เนื้อดินสวยเม็ดแร่ชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ นางพญาเนื้อดินพิมพ์อกนูนเล็กนะคะ รอยตัดต่อเขาสวยนะคะ เม็ดแร่เห็นชัดเจนแบบนี้ เนี่ยนะคะ รายการเซตที่1ค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะคะ มีเบ้า เนี่ยค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่มีเบ้ามาแบบนี้เลย เดิมๆนะคะ เดิมๆสวยๆค่ะ เดิมๆ500 บาทนะคะ รายการนี้500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระไพลีค่ะ ลงยาสีแดง เนี่ยนะคะ พระไพลีลงยาสีแดงสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยเนื้อสวยนะคะ รายการนี้ค่ะ500 บาท500 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เซตที่1นะคะ องค์ละ500 บาท รายการต่อไปเป็นเซตที่2เซตที่2นะคะ องค์ละ800 บาท เนี่ยนะคะ องค์ละ800 บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก พระปากน้ำรุ่นที่1นะคะแล็กบางแล็กเดิมเก่าแห้งแบบนี้เลยนะคะ แล็กบางแล็กเดิมนะคะ เก่าแห้งแบบนี้เลยสวยๆค่ะ สภาพดี ปากน้ำรุ่นที่1นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ800 บาท800 บาทนะคะ องค์นี้ รายการต่อไปค่ะ เป็นตะกรุดหนังเสือนะคะ เนี่ยนะ ตะกรุดหนังเสือปิดทองสวยๆทั่วทั้งองค์เลยค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะ ตะกรุดหนังเสือปิดทองสวยๆทั่วทั้งองค์เลย แห้งๆเก่าๆค่ะ800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเนื้อมะขามเปียกเม็ดแร่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ เม็ดแร่ ดอกมะขามนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเดิมสภาพสวย เนื้อมะขามเปียก นะคะ800 บาทค่ะ800 บาท เนี่ยนะคะ800 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นเต่านะคะ เต่าหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เหรียญเต่านะคะ ไม่ทราบกุสวยๆแบบนี้800บาทค่ะ800บาท เซตที่2นะคะองค์ละ800บาทค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นเซตสุดท้าย องค์ละ 1,500 นะคะองค์ละ 1,500 เริ่มจากนะคะเริ่มจากพระกิ่งค่ะ ด้านบนเป็นเนื้อสีทองด้านล่างเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อสีทองด้านบนด้านล่างเป็นสีเงินแบบนี้นะคะมีเสียงกิ่ง สวยๆค่ะสวยๆมีเสียงกิ่งนะคะนี่นะ เนี่ยนะคะมีเสียงกิ่งนะคะรายการนี้ 1,500 ค่ะ 1,500 รายการนี้นะคะรายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพระสมเด็จเลี่ยมเงินสวยๆนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย พระสมเด็จเลี่ยมเงินสวยๆนะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะคะแบบนี้เลยเดิมๆค่ะสภาพดีสภาพสวยเนื้อแห้งๆเนื้อหนึบๆ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อแขกเหรอวัดบางปลาเนี่ยนะคะ ใช่เหรียญหลวงพ่อลุ่งหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อนี้เลยกระไหล่ทองเก่าค่ะเหรียญนี้ เหรียญกระไหล่ทองเก่ากระไหล่ทองเดิมเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับแบบนี้ตัวเหรียญเป็นปี 2500 ค่ะ เนี่ยนะคะตัวเหรียญเป็นปี 2500 นะคะสวยๆเดิมๆกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลยสวยนะคะมาพร้อมตลับเลยนะ 1,500 ค่ะ 1,500 จบไปแล้วนะคะเซตนี้นะเซตที่3องค์ละ 1,500 นะคะ อ่ะจบแล้วค่ะสำหรับ EP นี้นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะหรือสายด่วนกันได้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่านะคะแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยค่ะขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ